สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์ครับ วันนี้ตัวเต็งมหาลัย พันโทธนโชติกันเมนะครับพบกับ มือหมากมหาลัยนะครับคุณดักครับ มาวันนี้ พบกันสามกระดานครับกระดานที่หนึ่ง มือหมากมหาลัยนะครับก็เป็น ผู้ใช้นามว่า ดักนะครับ คุณดัก แล้วก็ ตัวเต็งมหาลัยก็คือพันโทธนโชตินะครับหรือมหาเก้าเล่าเรื่องนั่นเองครับ มาวันนี้นะครับ เล่นกัน อย่างสนุกสนานนะครับ ใครมีคลิ้นอะไรก็ว่ากันมา ไปแล้วครับ นะ วันนี้เล่นสนุกสนานนะครับเล่นตื่นเต้นสนุกสนาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ หมากฮอสขั้นเทพเป็นเกมที่สนุกครับ มีความเป็นมาตรฐานสูง เอาละครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ เอานี้ ตัวเต็งมหาลัยก็ขยับ เข้าสู่ นะครับเข้าฮอตเลยครับ อ่าคิดนิดนึงครับ คงจะยอมเสียสองเพื่อได้ค่าฮอต นะครับ เสียสองเพื่อค่าฮอต มาอย่างนี้ก็เข้าทาง นะฮะเข้าทางมหาเก้าที่ครับ เข้าทางตัวเต็งมหาลัย ไล่กิน หนีไม่รอดแล้วครับตัวนี้ต้องกินฟรีคืนอยู่แล้วนะครับ ไม่ขยับแล้วครับ นี่ครับ ได้เปรียบชัดเจนแล้วครับ เข้าฮอตตัวที่สองจบเลยครับ จบเลยนะครับ ตัวเต็งมหาลัยขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ นี่ครับ ซุ่มซ้อมมานานนะเหมือนกันครับกว่าที่จะได้มาถึง เป็นตัวเต็งมหาลัยนะครับ ในฐานะมหาเก้าเล่าเรื่อง วันนี้เป็นผู้เล่นเองนะครับ แฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ไม่ว่าง มาอีกแล้วครับสกัดไว้ หมากฮอสขั้นเทพจัด อันดับมาให้นะครับก็ดูจากการที่เรา เล่นแต่ละแมตช์ เก็บสะสมคะแนนไว้ ก็จะจัดระดับให้นะฮะ จากระดับ โน่นจากอนุบาลมา ประถมมามัธยม มาระดับมหาลัย แล้วก็ เป็นระดับสูงขึ้นไป อย่าง เป็นชุมชน ชมรม อะไรเป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งระดับเซียน เอาละครับ กระดาษนี้ก็ ยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ว่า ตัวเต็งมหาลัย ขยับก็กินก็กินนะกินด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างกิน มาถึงกันนี้ก็ เป็นตัวเต็งมหาลัยนะครับได้เปรียบอีกแล้วครับ สองฮอตสอง ในขณะที่นี่นะครับ ตัวเต็งมหาลัย ตามกินฟรี โอ้โห แบบนี้ก็จบด้วยครับกระดานนี้ และกินสอง โอ้ไม่กินครับ ตัวเต็งมหาลัยขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานสุดท้ายกระดานที่สาม วันนี้ซ้อมมาดีนะครับ ฝึกมาดีซ้อมมาดีก็ผลงานก็ออกอย่างนี้ วันนี้เล่นตัวจริงเสียงจริงนะครับ เล่นจริงเสียงจริงไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีผู้ช่วย เป็นไงครับ โอ้โหอันนี้ก็ สกัดไว้อีกครับ ยังสูสีกันอยู่ครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไร มือหมากมหาลัยจะได้สักแต้มไหมครับได้สักกระดานไหม อย่ามาเผลอเผลอมานะครับอ่าดีครับมาแล้วเผลอมาจริง โยนให้กินนะครับ กิน เรียบร้อยไม่กินนะครับจบเกม ตัวเต็งมหาลัยชนะขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ